การมีชัยชนะ ไม้ทองหลางนะครับ การมีเงินมีทองนะฮะไม้ไผ่สีสุขนะครับ ให้มีความสุขนะฮะไม้ทรงบาดาลนะครับ หมายถึงความมั่นคง หรือทำให้บ้านเมืองแข็งแรงนะครับ ไม้สักนะฮะความมีศักดิ์ศรีความมีเกียรตินะครับ ไม้พยุงนะฮะจะเป็นเรื่องของการพยุงนะฮะฐานะให้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงไม้กันเกลานะครับ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่าไม้ต่ำเสานะครับ ซึ่งอาจหมายถึงนะฮะทำให้เสาเรือนมีความมั่นคงนะครับ เป็นปึกแผ่นนะครับ ยังไงฝากเรียนเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งรูปแบบของขบวนตรงบริเวณด้านหน้านะครับ เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับนะเชิญท่านผู้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ เราจะตั้งขบวนแบบล้านนานะครับ โดยวันนี้เรายกทางเหนือนะครับ แบบล้านนานะฮะเป็นแบบโบราณนะครับ มาไว้ที่วัดพระเชตุพนของเรานะครับ แล้วก็ร่วมกันนะครับที่จะเป็นนะฮะส่วนหนึ่งในพระราชพิธีนะฮะสืบพระชะตาหลวงนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับในส่วนของการแห่ไม้ค้ำสลีนะครับ หรือไม้ค้ำสีนะครับ เราจะแห่ตรงบริเวณนะฮะเพื่อที่จะไปลานโพลังกาและไปทำพิธีนะครับ ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกๆท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับ ตรงบริเวณลานโพนะครับ ในส่วนของนะครับพิธีสืบพระชะตาหลวงนะครับ อย่างที่ได้เรียนบอกนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เป็นประเพณีที่ค่อนข้างที่จะหาชมนะครับ แล้วก็จัดขึ้นในกรุงเทพมหานครยากมากๆนะครับ เพราะขั้นตอนในแต่ละลำดับพิธีการนะครับ จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะครับ ยังไงก็นะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับ ในส่วนของนะฮะสิ่งที่นะครับเครื่องที่ใช้ประกอบพิธีสืบชะตานะครับ พระชะตาหลวงนะฮะก็จะมีไม้ค้ำยาวนะครับ ขนาดสามท่อนนะครับทำจากไม้งามนะครับ ขนาดกำมือได้รอบหรือเตอโตกว่าได้เล็กน้อยนะฮะแล้วก็ไม้ค้ำนะครับ ขนาดเท่าหัวแม่มือนะครับหนึ่งศอกนะฮะจำนวนเท่าอายุหรือมากกว่านะครับ แต่ในพิธีนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการสืบพระชะตาหลวงนะฮะเราจะใช้ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะแล้วก็บันไดเก้าขั้นนะฮะทำจากกระดาษทองเงินนะฮะหมากพลูบุหรี่เมี่ยงนะฮะข้าวตอกดอกไม้ร้อยด้วยด้ายนะครับ เรียกว่าลวดคำลวดเงินลวดหมากลวดเมี่ยงนะฮะและนำมามัดไว้ตรงบริเวณบันไดนะครับ และเราก็ยังจะมีหม้อน้ำดื่มกระบวยนะครับ อย่างละเก้านะฮะหม้อเงินหม้อทองอย่างละเก้านะครับ เสื่อหมอนนะครับ อย่างละเก้านะครับ ไม้สะพานนะครับ ใช้ไม้ไผ่หรือไม้เนื้อเนื้อแข็งนะครับทำสะพานทำให้ติดกันนะครับ ตุงค่าคิงนะครับ หรือว่าธงยาวที่กลับตัวนะฮะของนะฮะล้นเกล้ารัชกาลที่สิบนะครับ แล้วก็เทียนท่าคิงนะครับ หรือว่าสีสายท่าคิงนะครับ ก็จะเป็นยาวนะครับ เท่ากับ นะฮะล้นเกล้ารัชกาลที่สิบด้วยนะครับตรงนี้นะครับกระบอกทรายข้าวสารนะครับไม้อ้อยนะครับเท่าบรรจุทรายนะครับข้าวสารจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย กระบอกนะฮะกระบอกน้ำนะครับเราจะใช้ไม้อ้อนะครับแล้วก็เทียนนะครับช่อน้อยตุงชัยนะครับนะอย่างที่ได้เรียนบอกนะครับก็เป็นพิธีที่เราได้ทำเสร็จแบบแบบล้านนานะครับและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญตรงบริเวณด้านหน้านะครับขบวนนะฮะเพื่อที่จะตั้งขบวนนะครับและเราจะแห่นะครับในส่วนของนะฮะไม้ค้ำโพหลวงนะฮะที่ทำมาจากไม้แก่นเก้าต้นนะครับเราจะเคลื่อนขบวนนะครับจากบริเวณนะหน้าวัดพระเชตุพนนะครับเคลื่อนขบวนแห่ออกจากพระอุโบสถนะครับไปยังบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะจัดขบวนแห่นะครับเป็นขบวนแห่ขบวนเดียวนะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับเรียนเชิญนะครับตรงบริเวณด้านหน้านะครับพระอุโบสถนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะผ่านวงเวียนถนนสนามชัยนะครับเข้าถนนท้ายวังเลี้ยวซ้ายถนนมหาราชนะครับเข้าประตูทางทิศตะวันตกของวัดพระเชตุพนนะฮะซึ่งจะใช้เวลาใช้ระยะทางนะครับประมาณหกร้อยเมตรนะฮะนั้นนะฮะก็จะมีนะฮะอาจารย์ในส่วนของทางล้านนานะครับก็จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเสร็จพิธีค้ำนะฮะต้นสีพระมหาโพธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแห่ขบวนนะฮะไปตรงบริเวณลานพระบรมราชานุสรณ์นะครับรัชกาลที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ถวายเครื่องสักการะในร้านนานะครับแล้วก็จะมีการฟ้อนรำนะครับหลังจากนั้นก็จะเสร็จพิธีนะครับในส่วนของทางด้านนี้นะครับและโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับพร้อมกันตรงบริเวณขบวนได้เลยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับสามารถติดตามรับชมนะครับได้ทางช่องนะ เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด นะครับตอนนี้นะฮะกำลังนะฮะแล้วก็เพจของวัดโพนะครับสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรตินะครับนะฮะวัดพระเชตุพนนะครับสามารถรับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางไลฟ์สดจากพุทธศาสนิกชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับซึ่งอย่างที่ได้เรียนบอกนะครับว่างานนี้นะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับนะที่หลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่นะจัดขึ้นในครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกๆท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเคลื่อนขบวนไปแล้วนะฮะ นะครับก็เรียนเชิญนะครับนะฮะสำหรับนะฮะพุทธศาสนิกชนนะครับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะนะครับได้ทำการนะครับ แห่นะครับไม้ค้ำสลีนะครับหรือไม้ค้ำสีนะครับ